สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะคะ นี่มินิแพนด้าค่ะ วันนี้นี่จะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งจะออกมาใหม่ล่าสุดเลย จริงๆ อุปกรณ์ตัวนี้ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าเนี่ยเอ่อเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษมาประมาณหนึ่งปีแล้วนี่ก็ไปเจออุปกรณ์ตัวนี้มา ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ตอนที่อยู่ที่นู่นน่ะนี่แบบค่อนข้างที่จะกรี๊ดมากเลย เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบทำผมออกมาได้สวยจริงๆ แต่ว่าน่าเสียดายที่อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมันราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ นี่ก็เลยไม่ได้ซื้อกลับมา พอกลับมาเมืองไทยนะคะ นี่ก็แบบเฝ้ารอมากเลยว่าเมื่อไหร่เมืองไทยจะมีอุปกรณ์ประมาณหน้าตาประมาณนี้เกิดขึ้นสักทีนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ อุปกรณ์ตัวนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะหน้าตาออกจะประหลาดประหลาดนิดนึงเนาะอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นของ Lesasha นะคะ ชื่อว่า Spiral นะคะ หน้าตามันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นโคนๆ อันที่จริงมันเหมือนคาถาเซเลอร์มูนอะไรอย่างงี้มากเลยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีเจ้าตัวหนีบ ปกติตัวที่เป็นทำลอนเนี่ยมันจะมีตัวหนีบไว้หนีบผมของเราแล้วก็หมุนใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะแตกต่างกันนะคะ ก็คือจะเป็นโคนแบบเปลือยๆเลยนะคะ ก็หน้าตาค่อนข้างประหลาดนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีนะคะ ในการใช้อุปกรณ์ตัวนี้ให้ชมกันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ แน่นอนก็คือเจ้า Spiral ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสิ่งที่ขาดไม่ได้ตัวนี้เลยเป็น Heat Defense นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ Tresemme นำเข้าไทยเรียบร้อยแล้ว ดีใจมากเลยเราไม่ต้องไปขวนขวายซื้อจากเมืองนอกแล้วนะคะ ก็มีวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อย อุปกรณ์ตัวถัดมานะคะ สเปรย์ในการ fix ผมนะคะ ให้อยู่ตัวสำหรับแบ่งผมนะคะ ถ้าใครมีกิ๊บปากเป็ดก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะคะ จะแบ่งผมได้ดีกว่า แต่นี้ค่อนข้างที่จะถนัดตัวนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายหวีนะคะ ซี่ถี่ปลายหางแบบนี้สำหรับแบ่งผมแล้วก็ทำการยีผมในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะมากนะคะ ไม่กี่ชิ้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการใช้เจ้าอุปกรณ์ spiral ตัวนี้นะคะ คือทำยังไงแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
Leave me, leave me, just say
เริ่มต้นนะคะก็เหมือนที่เคยบอกทุกๆ ครั้งเลยก็คือใช้เจ้า Heat Defense เนี่ยฉีดไปให้ทั่วเส้นผมเลยเพื่อปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะคะ
Just say that you need me. I
เรามาเริ่มแบ่งผมกันดีกว่านะคะ จะเริ่มจากชั้นล่างสุดก่อนเลยนะคะ
I can care about
อุปกรณ์ของเรานะคะ เจ้า spiral ตัวนี้ก็รอให้ไฟกระพริบที่เขียนคำว่า ready ตรงนี้หยุดกระพริบนะคะ นั่นก็แปลว่าเครื่องมันพร้อมที่จะใช้งานแล้ว วิธีการนะคะก็ไม่ยากเลยใช้ปกติเราม้วนผมเราม้วนในฝั่งนี้ถูกไหม แต่ว่าเจ้า spiral ตัวนี้ มันใช้แบบนี้ค่ะ ตั้งในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดึงผมเราออกมา ม้วนลงไป ในลักษณะนี้ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วอุปกรณ์จะมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นถุงมือที่ใส่ในมือข้างนี้นะคะ ในการทำเพราะว่าทำด้วยมือเปล่าๆแบบนี้มันค่อนข้างที่จะอันตราย เพราะว่ามือเราจะจะโดนเจ้าตัวแกนได้ง่ายๆนะคะ ก็อาจจะทำให้มือพองได้ แต่ว่าคืนนี้เคยใช้เจ้าตัวนี้มานานตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะชำนาญ ตัวที่จะวางจำหน่ายจริงๆจะมีถุงมือให้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล อ่า เสร็จแล้ว ก็ดึงออกแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ ตัวลอนจะหยิกค่อนข้างจะมากเลย คือถ้าเราพันผมของเราถี่มาก ลอนก็จะหยิกมาก ถ้าเราพันหางมาก มันก็จะเป็นลอนใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ผมของนี้เนี่ยมันยาวมาก เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยต้องพันแบบถี่ๆนะคะ
Leave me, leave me, just say that you need me. Love me, love
นี่เห็นไหมผมก็จะเป็นลอนนะคะอย่างนี้
say
ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ในทุกๆชั้นที่ทำผมให้ครบเลย
need me. I can't care about anything but you. Lately I have desperately pounded, spent my nights awake, and I wonder what I could have done in another way to make you stay. Reason is not key to solution. I will end up lost in confusion. I don't care if you really care, as long as you don't go. So I cry, I pray and I beg. Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, go on and fool me. Love me, Love me, pretend that
เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมว่าลอนหยิกมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นลอนแบบหย่อยๆเลยอะลอนมันจะคล้ายๆลอนของ Taylor Swift นะคะ ที่มันเป็นลอนหยิกมากๆ คล้ายๆแบบลอนของตุ๊กตานะคะ ก็ตอนนี้ก็คือรอให้ผมของนี้เนี่ยเย็นตัวลงนะคะ เราจะไม่ไปจับต้องไม่ไปจัดทรงมันเพื่อที่จะทำให้ตัวลอนตัวนี้มันจะอยู่ทรงได้นานขึ้นนะคะ
Anything but
ค่ะตอนนี้ลอนก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ
you.
เราก็จะทำการจัดทรงกันนะ ก็ใช้หวีนะคะ ซี่ถี่ๆปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ ทำการหวีตัวลอนนะคะ ให้มันแตกออกจากกัน
I can't care about
พอลอนแตกตัวออกจากกันนะคะ ใครที่อยากให้ผมดูพองฟู เราก็ทำการยีผมนะคะ ยีช่วงปลายผม ยีเบาๆนะคะ จะทำให้ลอนผมมันดูฟูขึ้น นี่เห็นไหม
I know, and
พองขึ้นนะคะ
maybe there is nothing that I
จากนั้นนะคะ ถ้าผมของใครที่มันคลายตัวไวหรือว่าไม่ค่อยอยู่ทรงเนี่ย แนะนำให้ใช้สเปรย์นะคะ ในการฟิกซ์ผม เวลาฉีดนะคะ ก็เอ่อเอียงผมนะคะ ด้านหนึ่งที่เราจะฉีดนะคะ แล้วก็ฉีดจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ นี่ อ่า ข้างนะคะ
I cry,
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ทรงผมลอนหยิกเด้งๆนะคะ จากอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Spiral เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ของ Lesasha เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่วางจำหน่ายนะ จะวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ก็คือเจ้าตัว Spiral ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมีถุงมือให้ด้วยนะคะ ซึ่งถุงมือตอนนี้นี้ยังไม่ได้ เพราะว่าเขายังผลิตไม่เสร็จถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่นี่ love มากๆจริงๆ เพราะว่าเอ่อมันทำให้ผมนี่ดูแบบเนี่ยพองฟูแล้วก็เป็นลอนหยิกๆอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการก็ทำไม่ยากเลย แล้วก็เห็นผลดีมากๆ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันแล้วคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Another way to make you stay. Reason is not key to solution. I will end up lost in confusion. I don't care if you really care as long as you don't go. So I cry, I pray and I beg. Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me.